จากจังหวัดสกลนครครับพาคุณผู้ชมต่อไปที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นย้ำให้นายอำเภอทุกอำเภอครับแจ้งเตือนประชาชนในการเฝ้าระวังและป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากอุทกภัยครับ ที่ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานมอบเกียรติบัตรประกาศยกย่องจังหวัดคุณธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนหนึ่งแห่งให้แก่นางนภศรพระยาลอวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์มอบโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณและเกียรติบัตรให้แก่เทศบาลที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดสูงสุดได้แก่อันดับหนึ่งครับเทศบาลตำบลโพนอำเภอคำม่วงร้อยละ แปดสิบสามจุดหกแปด และเทศบาลมีจำนวนบัตรเสียในจังหวัดน้อยที่สุดครับได้แก่เทศบาลตำบลโพนอำเภอคำม่วงร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์สอง ครับ มอบโล่ประกาศเกียรติคุณศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการโดดเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่สำนักงานคลังจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
นอกจากนั้นค่ะมอบประกาศเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้แก่เกษตรกร สถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนสองรางวัลด้วยกันค่ะ ได้แก่นางสาวกรียาสุชัยแสง ชาวตำบลหนองห้าง อำเภอกุชินาราย และศูนย์ข้าวชุมชนเป็นสุข ตำบลนาโก อำเภอกุชินาราย มอบโล่คนดีศรีจังหวัด ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนสองรายด้วยกันค่ะได้แก่นายพุทธิพงษ์ผาลิศ โรงเรียนยางตลาดวิทยาคาร นายธวัชชัยเถาชาลี โรงเรียนสมเด็จวิทยาคม มอบประกาศเกียรติคุณ และเหรียญรางวัลการแข่งขันกีฬานักเรียนคนพิการแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบสอง แก่นคูนเกมจำนวน สิบหก ราย และมอบรางวัลการตอบแบบสอบถามสัมมโนประชากรและเคหะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์จังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน สิบเก้า รางวัลค่ะ
จากนั้นครับนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุมคณะกรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็เน้นย้ำครับให้นายอำเภอทุกอำเภอเฝ้าระวังพื้นที่เสี่ยงเกิดอุทกภัยที่อาจส่งผลกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนจึงขอแจ้งเตือนให้ประชาชน เฝ้าระวังนะครับเตรียมการรับมือแล้วก็ป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากอุทกภัยไว้ด้วยครับ